คลิปนี้เรามาโยนลูกเต๋ากันนะครับใครได้เบอร์อะไรก็ตามนี้เลยมีอยู่สองฝั่งนะครับก็เลือกเอาซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ยเนาะเริ่มอ่าน้องไกาโยนเลยเบอร์อะไรนะเบอร์สองฝั่งไหนครับเบอร์สองฝั่งนี้เหรออ๋อโอ้หยยี่สิบบาทยี่สิบบาทอันยาอันยาอันยาโอ้โหอะไรนะครับ ะคะเลือกเอาเอาเลยนี้เหรอไม่มีนะมีเปล่าไม่มีไม่มีโอ้ใครที่ไม่ได้ก็คือถือว่าโชคไม่ดีเอลยอุ้ยเบอร์อะไรคะสี่อ๋อเบอร์สี่ลุ้นกันหน่อยโอ้ยมันทันเลยเหรอโอเคมิวอ่ะเบอร์อะไรลูก บอรี่สีหมดแล้วครับสี่ยี่บยี่สแน่นอนเฮ้ยบอี่แล้วทำไมมันเป็นเลขสีตลอดเมาเออห้าห้าหมดยังหยังมีอยู่อ้าวฝั่งนี้เหรอครับเึดดๆๆดรดยดร1ด0บาทึดรรึดรรึดไปรดรึดรึดรึดร ไรสามนี่สามนี่เหรอครับยิงหมดยรงปูอ้ายนเข้ามานี่กันนะครับสี่ไปแล้วเอาไหนเออเอาเอาเอ

หนึ่งสองามสี่หนึ่งพันหนึ่งพันออ้าต่อไปจากี่หนึ่งไม่หนึ่งหนึ่งไม่ได้เอหนึ่งเอหนเดือนหไม่ได้ไม่เป็นไม่ได้ ได้ไมได้ไม่ได้ไม่ได้หูจะขี้เกีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ไรอบนี้ให้อีกคนละรอบนะครับเดี๋ยววมันจะนานไปเบอร์หนึ่งนะครับเหลือสองเบอร์อ้าวได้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 ไ้ได้ได้นี้เหรได้กด้ได้ได้้

นึ่ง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 นึ่นึ่งนึ่งนึ่งน้ไม่ได้แล้วนะครับของดากล้องของคนถ่าย้ได้ได้อบเบ๊บ๊อบเบ๊บ๊